สวัสดีค่ะ นิสาพรบอนสีนะคะ กลับมาพบกันกับไม้สวยๆอีกเช่นเคยจ้า คลิปนี้ถ่ายลงไว้วันพุธที่ ยี่สิบเจ็ด มีนาคมนะคะ แพ็คแพ็คจัดส่งให้วันนี้ได้เลยนะ มีมาเพิ่มเติมให้นะคะ จากเมื่อวานเนาะ วันนี้เพิ่มเติมให้อีกชุดหนึ่งนะคะ อีก ยี่สิบ เซต เป็นไม้จัดเซตเซตละ หนึ่งร้อยนะคะ มีทั้งหมดด้วยกัน ยี่สิบ เซต ค่าส่งเหมา ห้าสิบ บาทเหมือนเดิม หนึ่ง เซต เซตละ หนึ่งร้อย หนึ่ง เซตจะมีทั้งหมด สาม ต้น เป็นไม้กระถาง สี่ นิ้ว บางต้นโตแล้วรากทะลุกระถางแล้วไปอัพขึ้นไซส์หก ไซส์แปดได้ แล้วแต่ดุลพินิจของลูกค้าเลยนะจ๊ะ ค่าส่งเหมาเหมา ห้าสิบ บาท รับกี่เซตก็ได้ หนึ่ง เซต สอง เซต สาม เซต ก็เป็น สามร้อย สมมติรับ สาม เซตเป็น สามร้อย ค่าส่งเหมา ห้าสิบ ก็จะเป็น สามร้อยห้าสิบ รับ ห้า เซตเป็น ห้าร้อย ค่าส่งเหมา ห้าสิบ ก็จะเป็น ห้าร้อยห้าสิบ บาท ก็นับไปแบบนี้รับ หนึ่ง เซตก็ หนึ่งร้อย ค่าส่งเหมา ห้าสิบ ก็จะเป็น หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทนะคะ รับกี่เซตก็ได้ สะดวกโอนหรือปลายทางแจ้งแม่ค้าได้เลย สนใจเซตไหนโทรนะคะ ศูนย์ แปด ศูนย์ ห้า หนึ่ง เก้า สี่ เก้า แปด แปด ขึ้นเบอร์โทรไว้ให้ที่หน้าจอแล้ว ใครมีเฟซทักเฟซ มีไลน์ทักไลน์ ไม่มีเฟซ ไม่มีไลน์โทรมาจ้า แม่ค้าจดชื่อที่อยู่เบอร์โทรได้ ลูกค้าแจ้งเลย สะดวกโอนหรือปลายทาง แม่ค้าก็จะได้สรุปยอดแจ้งรอบส่งให้ลูกค้านะ ก่อนไปดูบอนสีแวะมาดูใบก้ามปูกันก่อน มีของตลอดสั่งได้เรื่อยๆนะคะ ลูกค้ากลับมาซื้อกันเยอะเลย ใช้ดีก็กลับมาซื้ออีกได้ มีของตลอด เพราะแม่ค้าก็ใช้แบบนี้แหละ แม่ค้าก็ใช้แบบนี้ตลอดนะคะ หนึ่งกล่องบรรจุ ห้า กิโลนะคะ จะใส่ถุงละ หนึ่ง กิโลไป ห้า แพ็ค ห้า กิโล หนึ่ง กล่องโอนจะอยู่ที่ หนึ่งร้อยสามสิบ บาท ปลายทางอยู่ที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ บาท ปลายทางรับ สิบ กิโลจะอยู่ที่สามร้อยบาทนะคะ ส่วนโอนก็คือรับกี่กล่องก็คูณไปได้เลย หนึ่งร้อยสามสิบห้า กล่องก็คูณห้าไปนะคะ เป็นราคารวมส่งให้แล้วทั้งหมดนะคะ เป็นใบล้วนแบบนี้เลย ผุดำธรรมชาติ ไม่ผสมแกบ ไม่ผสมขุยมะพร้าวนะคะ นี่จ้า สั่งกันได้นะ มีของตลอดจ้ะ อ่ะ ไปดูบอนสีกัน คลิปนี้นะคะ จัดให้อีกหนึ่งรอบ <laughs> นะ แพ็คเหนื่อยหน่อยนะ อีไม้สามต้นร้อยเนี่ย ไม้เซตละร้อยเนี่ยนะคะ เวลาออกไปทีมันเป็นจำนวนเยอะเนาะ อ่ะ มาจ้ะ เซตที่หนึ่งนะคะ เซตที่หนึ่งให้เป็นแก้วกันดานะคะ ตัวเนี้ยหน้าเขาจะออกอมชมพูนะคะ เดี๋ยวโตขึ้นเขาจะผัดหน้าอมชมพูเรื่อยๆ จะไม่ถึงกระแดง จะออกเป็นอมชมพูนะคะ แก้วกันดาหนึ่งต้น อันนี้เป็นอัปสรสวรรค์น่ะหนึ่งต้นนะคะ กระถางสี่นิ้วนะ อัปสรสวรรค์หนึ่งต้น ศิลาเพชรจ้ะหนึ่งต้นนะคะ สามต้นนี้จัดอยู่ในเซตที่หนึ่งจ้า หนึ่งร้อย บาท สำรองเซตในใจให้แม่ค้าด้วยนะ สำรองมาสักคนละสองเซตสามเซต เราจะได้ไม่ต้องเสียเวลาย้อนกลับมาดูคลิปอีกรอบหนึ่ง เราดูรอบเดียวให้จบเลย เราก็โน้ตไว้ว่าเราชอบเซตไหน ชื่อไม้ไม่ต้องจด จดแต่ชื่อเซตพอนะคะ ลูกค้าจะได้หน้าไม้ตามในเซตนี่แหละนะจ๊ะ ต่อมาเซตที่สองค่ะ มีเป็นหลวงปู่ทิมนะคะ หนึ่งต้น ตัวนี้ราชนิเวศค่ะ มีสองต้นในกระถางนะ มีตัวแผลงกับไม่แผลงนะคะ แล้วอันนี้ก็เป็นเทพอักษรานะคะ บอนกาบ บอนกาบนะคะ ติดด่างแบบนี้เลย สามต้นนี้จัดอยู่ในเซตที่สองจ้ะ ต่อมาเซตที่สามนะคะ เซตที่สามมีเป็นปิ่นมงคลนะ ใบไผ่ติดด่างแบบนี้ ปิ่นมงคลหนึ่งต้น กำเนิดทรัพย์หนึ่งต้นจ้ะ เจ้าสาวนะคะ หนึ่งต้น สามต้นนี้จัดอยู่ในเซตที่สามค่ะ ต่อมาเซตที่สี่นะคะ ก็จะมีเป็นแตงโมนะคะ มีสองต้นในกระถาง เริ่มกัดสีมาแล้ว มีสาววารินนะคะ หนึ่งต้น อ่า สมบัติสยามนะคะ ติดด่างมาประมาณนี้อีกหนึ่งต้นนะ สามต้นนี้จัดอยู่ในเซตที่สี่จ้ะ ต่อมาเซตที่ห้านะคะ เซตที่ห้าก็จะมีเป็นหลวงตาเมืองนะคะ หลวงตาเมืองยังไม่ด่าง แต่ก็มีสะกิดบ้างเล็กน้อย มีสองต้นในกระถางนะ หลวงตาเมืองให้ไปนะคะ มีสาววารินจ้า มีติดป้ายแบบนี้มาด้วย สาววารินหนึ่งกระถาง แล้วก็จะมีเป็นเพชรบ้านปทุมอีกหนึ่งกระถางนะจ๊ะ สามต้นนี้จัดอยู่ในเซตที่ห้าค่ะ ต่อมาเซตที่หกนะจ๊ะ เซตที่หกก็จะมีเป็นคริสต์มาสอีฟนะคะ หนึ่งต้น ราชนิเวศนะคะ มีสองต้นในกระถางทั้งแผงและไม่แผง แล้วก็จะมีเป็นสาวนครชัยศรีจ้าติดด่างมาแล้วนะจ๊ะ แบบนี้สวยๆเลย อีกหนึ่งต้น สามต้นนี้จัดอยู่ในเซตที่หก ต่อมาเซตที่เจ็ดนะคะ ให้เป็นองคุลีมานนะคะ องคุลีมานหนึ่งต้น โตขึ้นกัดสีออกแดงๆเต็มใบเลยนะ กระดูกออกสีเขียวๆนะ เอ้ย สีน้ำตาลเข้มนะ อันนี้เป็นเก้าทับนะคะ ให้ไปหนึ่งต้น และอันนี้เป็นพระอิศวรปราบจักรวาล ป้ายมาแล้วแบบนี้นะคะ หนึ่งต้นนะจ๊ะ สามต้นนี้จัดอยู่ในเซตที่เจ็ด ต่อมาเซตที่แปดนะคะ อันนี้ก็จะเป็นชายชน ชายชนหรือสิริพรนะคะ หลังๆจะไปเป็นสิริพรและเอาจะออกแผลงๆนะคะ ก็คือผ่านมาจากชายชนนั่นแหละนะ เรียกเป็นชายชนเนาะ ยังมีติดเขียวอยู่นะคะ หนึ่งต้น อันนี้เป็นหนุมานครองเมืองนะคะ หนึ่งต้นจ้ะ แล้วก็เป็นเจ้าพระยานาหมื่นอีกหนึ่งต้น สามต้นนี้จัดอยู่ในเซตที่แปดนะคะ ต่อมาเซตที่เก้าจ้ะ เซตที่เก้ามีเป็นฮันนี่ดิวนะคะ หนึ่งต้น เทพอักษราจ้ะ บอนกาบติดด่างแบบนี้หนึ่งต้น แล้วก็เป็นนางมนโทหนึ่งต้นนะคะ อยู่ในตับรามเกียรติ์ สามต้นนี้จัดอยู่ในเซตที่เก้าค่ะ ต่อไปเซตที่สิบมีเป็นสาววารินหนึ่งต้น อันนี้เป็นนางวิชุดานะคะ อยู่ในตับรามเกียรติ์อีกหนึ่งต้น อันนี้น่าจะเป็นเดือนธันวาคมมันอยู่คู่กับหนุมานประสานกายที่ยังไม่ป้ายนะ ให้ไปแบบนี้เนาะไปแยกเอาก็ได้ หรือไปใส่กระถางคู่กันแบบนี้เลยก็ได้จ้ะ สามต้นนี้จัดอยู่ในเซตที่สิบค่ะ ต่อมาเซตที่สิบเอ็ดค่ะ เป็นราชนิเวศหนึ่งต้น ตรงนี้ไม่ทราบชื่อนะ ออกเปิดๆด่างๆแบบนี้นะคะ เอาไปหนึ่งต้น มณีล้อมเพชรจ้ะ หน้า original นะคะ ติดด่างแล้วแบบนี้นะคะ ให้ไปหนึ่งต้นจ้ะ สามต้นนี้จัดอยู่ในเซตที่สิบเอ็ดนะคะ เซตที่สิบสองจ้ะ จะมีเป็นรวยล้นฟ้าไทยนะคะ หนึ่งต้น ราชนิเวศจ้ะ เป็นฟอร์มกอนะ ทั้งตัวแผลงและไม่แผลงมันอยู่ขึ้นคู่กันนะคะ ในกระถางให้ไปด้วย อันนี้เป็นดาริกานะคะ ออกหน้าแผลงแต่ติดด่างมาแล้วแบบนี้นะคะ ดาริกาหนึ่งต้นให้ไปด้วยจ้า สามต้นนี้จัดอยู่ในเซตที่สิบสอง ต่อมาเซตที่สิบสาม จะเป็นไม่ทราบชื่อค่ะหนึ่งต้นเนี่ยมันมีทั้งด่างแดงด่างขาวแบบนี้เลยนะคะหนึ่งต้น อันนี้เป็นรักเอยหนึ่งต้น แล้วก็พันท้ายนรสิงห์อีกหนึ่งต้นจ้ะสามต้นนี้จัดอยู่ในเซตที่สิบสามจ้า ต่อมาเซตที่สิบสี่นะคะสิบสี่ก็จะมีเป็นนางรากษสเทวีแผลงแดงแบบนี้หนึ่งต้น มณีล้อมเพชรจ้าหน้า original นะคะ ด่างมาแล้วแบบนี้หนึ่งต้น ปิ่นมงคลใบไผ่ติดด่างแบบนี้อีกหนึ่งต้นจ้ะสามต้นนี้จัดอยู่ในเซตที่สิบสี่ต่อมาเซตที่สิบห้าจะมีเป็นวันจันทร์นะคะ วันจันทร์หนึ่งต้น กระถางสี่นิ้วนะคะ วันจันทร์หนึ่งต้นหนุมานครองเมืองหนึ่งต้น แล้วก็เป็นกาบบานชื่นนะคะ อีกหนึ่งต้นจ้ะสามต้นนี้จัดอยู่ในเซตที่สิบห้านะคะ ร้อยเดียวนะลูกค้าเซตละหนึ่งร้อยได้ไม้ไปถึงสามต้น ค่าส่งเหมาเหมาห้าสิบบาทเท่านั้น ลูกค้าอยากรับกี่เซตก็ค่าส่งเหมาเหมาห้าสิบบาทจ้า ต่อมานะคะ เซตที่สิบสองเอ้ยสิบหก เซตที่สิบหกนะคะ ก็จะมีแตงโมนะคะหนึ่งต้น มณีล้อมเพชรนะคะหน้า original ติดด่างแล้วแบบนี้หนึ่งต้นค่ะ แล้วก็จะมีเป็นนพเก้านะคะ นพเก้ายังไม่ด่างนะคะ แต่โตขึ้นน่ะ ด้วยสวดทรงองค์เอวทรงใบและลวดลายใบมันสวยนะคะ ก็ให้ไปด้วยอีกหนึ่งต้น เกือบอยากจะสะกิดเหมือนกันนะ แต่มันยังไม่เปิดเท่าไหร่นะคะสามต้นนี้จัดอยู่ในเซตที่สิบหก ต่อมาเซตที่สิบเจ็ดจ้ะ ก็มีเป็นสาววารินหนึ่งต้นนะคะ อันนี้เป็นทิพวารีนะคะ ทิพวารีมันจะออกแผลงๆนะคะเนี่ยให้ไปหนึ่งต้นนะ แล้วก็จะมีเป็นมณีล้อมเพชร มณีล้อมเพชรนะคะ ด่าง original แบบนี้เอาไปอีกหนึ่งต้นนะคะสามต้นนี้จัดอยู่ในเซตที่สิบเจ็ดจ้ะ ต่อมาเซตที่สิบแปดนะคะ มีเป็นรักเอยหนึ่งต้น หนุมานครองเมืองหนึ่งต้นนะคะ แล้วก็สาววารินอีกหนึ่งต้นค่ะสามต้นนี้จัดอยู่ในเซตที่สิบแปด และเซตที่สิบเก้านะคะ เป็นมณีสัตบรรณนะหนึ่งต้น รักเอยค่ะหนึ่งต้นติดด่างแล้วนะคะ ตัวนี้เป็นวาสุกรีนะคะ ตับเรือพระที่นั่งอีกหนึ่งต้นสามต้นนี้จัดอยู่ในเซตที่สิบเก้าจ้ะ ต่อมาสุดท้ายเซตที่ ยี่สิบ นะคะ ก็จะมีเป็นรักเอยจ้ะหนึ่งต้น มณีสัตบันค่ะ แล้วก็จะเป็นคริสต์มาสอีฟนะคะ อีกหนึ่งต้นนะ สามต้นนี้จัดอยู่ในเซตที่ ยี่สิบ จ้า เรียบร้อยนะคะ ครบจบแล้วทั้ง ยี่สิบ เซตนะ ถูกใจเซตไหน โทรหาแม่ค้าได้เลย ศูนย์ แปด ศูนย์ ห้า หนึ่ง เก้า สี่ เก้า แปด แปด นะคะ มีปลายทางให้สะดวกโอนหรือปลายทางแจ้งแม่ค้าได้เลย จัดส่งให้วันนี้นะคะ ทักแม่ค้ามาก่อนเที่ยงแม่ค้าแพ็คจัดส่งให้วันนี้เลยนะจ๊ะ เช่นเคยจ้า มีความสุขสนุกไปกับการเลี้ยงบอนสีนะคะ เดี๋ยวเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ